ไม่ใช่เนาะ อันนี้ก็คืออันกองส้มกองเสียเนาะผู้ออกแรงงาน
สบายดีทุกท่าน มื้อนี้สิพาชมบรรยากาศในการออกแรงงานรวมของนักศึกษารุ่นที่ห้า เพื่อต้อนรับคณะนักศึกษาจากแขวงสาละวัน บรรยากาศจะเป็นจั่งใดก็ไปชมนำกันเลยพี่น้อง
สบายดีหัวหน้า
ไปดีไปดี
เออออกแรงงานบ่บัดนี้
พากินบักม่วงบ่มีบักม่วง
บ่เป็นมากซะเนาะ
ก็แต่เป็นหมาก ครับแล้วบ่มีค่า
โอ้ทรงย่านแท้จับมีดนี่ โอ้ย เออ เป็นไงความรู้สึกนี่คืองมเงาแท้เดะนี่ บ่
เมื่อยตัดหน้าแล้ว
โอ้ คือคนกินฮอดลูกกินฮอดเมียนี่ เอ๊ะเจ๊ใหญ่เพิ่น ว่าวโสดเด้อนี่เด้อ เนี่ย
สดทั้งสด
ผู้บ่าวทาปังทองนี่
ไม่ผ่านไม่ผ่าน
<laughs> ใส่ปาดโต เอาน้ำมาเอาน้ำแดงมาให้กินเนาะน้ำแดงเนาะ โอ้มันต้องได้ฝนบุรีได้เนาะ เด้อประธานใหญ่เด้อนี่เด้อ พรเด้อ อันนี้นะโสดตอนมาเฮียนนะนี่ นี่ สาวไซบุรี โอ้ ผม
เป็นยังไงเป็นยังไง
ตำตำ
ตำ
ตำ อ้าวมีเบียร์ยังตำ มีรสชาติได้ ตำ ตำตำตำ กินเบียร์ก็ตำได้นะ
ไปนั่นอาจารย์มาได้นั่น เอ้า
อันนี้ก็คืออันกองส้มกองเสียเนาะพวกแรงงานกาเกียมต้อนรับ
แรงไว้แล้ว
นักศึกษาจาก
ค่อยค่อย
อ่าโรงเรียนการเมืองการปกครองแขวงสาละวันก็ได้มาเยี่ยมยาม
ค่อยไปไว้
อันน่ะ มาทัศนศึกษาอยู่แขวงสะหวันนะเขตโดยเฉพาะในโรงเรียน การเมืองการปกครองแขวงของเฮานี่เพิ่งจะได้มาในวันที่ ที่หกเนาะเออ เออเนาะ นี่ก็ อนามัยนั่นแหละอันนี้พวกนี้พวกอนามัยพวกนี้พวกเตี้ย